ได้ข่าวว่าผัวพาผู้หญิงใหม่มาอีกแล้ว รู้ว่าผัวรักสมัครสมาน จะคิดแต่งงานเมียใหม่ เหมือนไฟ มาจี้กลางใจ คิดแล้วก็ให้ห่อเหี่ยว อยากเอามีดกระชากใจชายที่มีนิสัยเจ้าชู้ เห็นเมียเหลืองแดงไม่เอ็นดูเฮ้ยวันนี้ละกูชายเดียวขอถามสักข้อขอแก้ไข ฉันมีอะไร ไม่เหมือนเขาเล็กใหญ่ไม่ยอมยอมเยาคงไม่ลงอีสาวมีเขี้ยวใครจะยกเครื่องใหม่ก็ไม่สำคัญ คงจะฟิตกว่าฉัน หน่อยเดียว อีรัตยามึงเล่นกับใครไม่เล่น เล่นกับกูซีโดชีนีเสียทองเข้าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใคร วันนี้ละมึงตายตาย
โอ้โห เออเอาแล้วมาดูมาดเข้มๆของน้อง นางยังเสียใจไม่หายกับการเสียชีวิตของราชบุตรพลดล
ทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นด้วย เจ้าพี่อยู่ที่ไหนกัน ถ้าหากว่าดวงวิญญาณของเจ้าพี่ ยังอยู่ณสถานที่นี้ หม่อมฉันขอให้เจ้าพี่ได้รับรู้เอาไว้ ว่าเรื่องที่เกิดขึ้น หม่อมฉันไม่ได้ต้องการให้เป็นแบบนี้เลย ทำไมเจ้าพี่ ต้องมาทิ้งหม่อมฉันไปด้วยแล้วเพคะ สัญญากับหม่อมฉันแล้วไม่ใช่หรือยังไง ว่าเจ้าพี่ จะกลับมาฟังข่าวดีจากหม่อมฉันนันทยา เจ้าพี่อยู่ที่ไหนเพคะ
โอ้ย แหม ละครเรื่องนี้เนี่ย มันช่างดราม่าดีซะเหลือเกิน ดูสิ พอพี่ตายปุ๊บ ก็จับเอาน้องทำผัวปั๊บเชีย มองอะไร
ไป
ฮะ
ไปไหนเพคะ
เดี๋ยวกระตังสิจ๊ะ สักครู่นะคะคุณพี่ ช่วงนี้เดินไหวไม่ค่อยได้นะคะต้องเข้าใจนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอเวลาผมนิดนึงครับ
แต่หม่อมฉันคิดว่าสิ่งที่พระบิดาพูดเมื่อสักครู่นี้หม่อมฉันว่ามันไม่ถูกต้อง เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันไม่ใช่ความต้องการของหม่อมฉันเลยแม้แต่น้อยแต่ว่ามันเป็นคำสั่งของเสด็จพ่อทรงบดินทร์ ซึ่งหม่อมฉันนันทยา หม่อมฉันขัดคำสั่งเสด็จพ่อไม่ได้เพคะ
ทำไมหล่อนจะขัดไม่ได้ ถ้าหล่อนไม่อยากแต่งงานกับเจ้าพี่กฤษดา ก็แค่กล้าพูดกับเสด็จพ่อ อ๋อ หรือว่าหล่อน มันเป็นผู้หญิงจำพวกปากอย่างใจอย่าง
หาไม่ได้นะเบคะ
ความจริงแล้ว หล่อนก็อยากจะแต่งงานกับพี่กฤษดาจนเนื้อตัวสั่นไปหมด
ไม่จริงนะเพคะ
จะขอยื่นคำขาดขอให้หล่อนออกไปจากชีวิตของเจ้าพี่กฤษดาเดี๋ยวนี้
ถ้าพระพี่นางต้องการเช่นนั้น ทำไมพระพี่นาง ไม่ไปทูลขอต่อเสด็จพ่อเองล่ะเพคะ
อ๋อ มึงปากกล้ากับกูเหรอฮะ จะมากไปแล้วยันขยะ
พระพี่นาง ผมฉันไม่ได้อยากมีเรื่องนะเพคะ อย่าหาเรื่องผมฉันเลย
มีเรื่องมีผัวทำตัวขยันยิ่งนักแม่นันทยา
เนี่ยมันสองลุมหนึ่งนี่หว่า ฮะ
ไม่ได้มันเด็กกว่าต้องข่มมาไว้ก่อน สู้เขาลูก
ระวังนะ
มีเรื่องมีผัวทำตัวขยัน ยิ่งนักแม่นันทยา
พูดดีๆนะเพคะ
กิเลสมันฉีดจนชินชาแต่ทำหน้าตาสดชื่น เคยเป็นคู่รักกับพระดอน
พอเถอะเพคะ
มาเดือดร้อนขัดข้อง
พระพี่นาง
ไม่ได้พี่ มึงมาเอาน้อง
ไม่จริง
ทั้งที่เป็นของคนอื่นขอเป็นคู่คิดคู่ขา เป็นผัวของข้าทุกคืนทุกคืน พูดไม่รู้เรื่อง
ความจริงฉันก็รู้ไม่ได้ปิดหู ปิดตา
รู้แล้วทำทำไม
ตอนนี้จะได้ กับกฤษดา องค์พระ ราชาหยิบยืน
นันทยา
และเมียตบเมียแต่งอยู่ในตำแหน่ง ราณี
มันเยอะเยอะ
มันเป็นตำแหน่งที่ ดี กว่าสตรี คนอื่นต้องทนหน่อยคอยจนแย่
ปาก
ทุกอย่างยอมแพ้ ตัวย
อีนันทืยาได้ถ้าอย่างนั้นมึงก็แพ้ต่อไปก็แล้วกันมาดิ
น อย่านะ
บอกแล้วใช่ไหม ว่าจะพี่กฤษดามันเป็นของกูคนเดียวไม่มีใครยก
เอาแล้ว เดี๋ยว เฮ้ย และแล้ว เฮ้ยเอ้ยยังไงโอ้โห ตบของเก่าโชว์ของใหม่ซะแล้ว
นี่ต้องตบให้สะเทือนไอ้ตัวข้างในด้วย โอ้ยล้มต้องค่อยๆล้ม
โอ้
บอกแล้วบอกให้ให้อยู่บ้านอยู่บ้านมันแหม
ไม่ได้ อยู่บ้านแล้วเป็นยังไงล่ะมีเมียน้อยอีกแล้วเนี่ย
เอ้ามีเมียน้อยไม่ดีไงจะได้มีเพื่อนเล่นไพ่ไงเอ้า
ไม่ใช่ดวงแก้วจะมาเล่นไพ่
นี่ มันรังแกเขาอีกหยุดเลยนะเป็นไรไหมตรงไหนเจ็บตรงไหนตรงไหน
หม่อมฉันเจ็บไปหมดแล้วเพคะ
เขาตบหน้าเหรอ อุ๊ยตายแล้วช้ำหมดเลยอุ๊ย ป้า
เจ้าพี่ผมจะไม่ยอมไม่ยอมเจ้าพี่
พี่พี่ เดี๋ยวพี่
เจ้าพี่มาตบหน้าผมฉันแบบนี้ได้ยังไง
เดี๋ยวพี่จัดการเนี่ยพี่จะเคลียร์ทุกอย่างเลย
หม่อมฉันเป็นเมียตบเมียแต่งเป็นเมียของเจ้าพี่มาตบหน้าหม่อมฉันต่อหน้าไอ้นันทยาแบบนี้ไม่ได้หยามเกียรติกันเกินไปแล้วเจ้าพี่ทำแบบนี้ผมฉันไม่ยอมผมฉันไม่จะไม่ทำแบบนี้ได้ยังไงนั่นอะ
หยุด บอกให้หยุด เฮ้ยหยุด หุบปาก ทำหน้าให้ดีหน่อย ทำหน้าแบบนี้อีกเลยนะ เดี๋ยวข้างในออกมาหน้าก็แบบนี้หรอก ไม่เห็นพี่เอ็มหรือไง แม่งหน้าบูทั้งวันเลย แต่หน้าแบบเนี้ย
พอแล้วเข็ดแล้วคนเนี้ย
อยู่เฉยนะ
เจ้าพี่เบค่ะ
พี่ขอโทษพี่
เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้
พี่
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว
พี่จะจัด
หม่อมฉันไม่อยากคนอื่นมายุ่งเกี่ยวด้วย
เจ้าพี่
แต่ว่า
หวังว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้
นันทยาพี่
คงจะเกิดขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายนะเบค่ะ
จะ
ปากดี
เพราะถ้าหากว่ามีครั้งต่อไป
อือหือ
หม่อมฉันนันทยา
คือ
ไม่ยอมเด็ดขาด ป๊าป๊า
โอ้ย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 
ป๊าค่ะ
โอ้ยอย่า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 ทำแบบนี้นะพังนี้พังนี้ป้าขอขาด
ป๊าเลือกเอาก็แล้วกันนะคะว่าป๊าเนี่ยจะชอบสาวไซส์
ครับ
เอ็กซ์ เอส หรือว่าจะชอบโอ่ง L น่ะ
นันทยา นันทยาก็ตัดสินใจบินตาม
โอ้โห
ข้าพเจ้าจะบินตามเข้าไปแล้ว
โอ้โห โอ้โห ไอ้แก
โอ้ ว่าไงล่ะอีแก
เจ้าพี่
นันทยา
พูดอะไรเนี่ย
นันทยาเขาอยู่ตรงนี้ที่ของเขา
ทำไม
ที่เจ้าอยู่ไหนสิโรชินี แบ่งเขต แบ่งแยกกันแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ ฮะและที่นี่เป็นที่ที่ของเธอ เธอมาทำอะไรที่นี่
ถามหม่อมฉัน ว่าหม่อมฉันมาที่นี่ทำไม
ใช่
เมื่อก่อนหม่อมฉันจะเข้าจะออกที่นี่ ก็ไม่เห็นมีใครหน้าไหน มันจะกล้าว่าหม่อมฉันได้สักคน อ๋อ ใช่สิ เดี๋ยวนี้หม่อมฉันสิโรชินี มันไม่มีความหมายต่อไปแล้ว ที่หม่อมฉันมาที่นี่ หม่อมฉัน จะมาทวงสิทธิ์ความเป็นเมีย จะมาทวงสิทธิ์ความเป็นแม่ แล้วหม่อมฉัน ก็จะมาทวงสิทธิ์ให้กับลูกในท้องยังไงล่ะ
ไม่ต้องทวง เพราะสิทธิ์ความเป็นเมียและเป็นแม่เธอได้อยู่ ทุกวันนี้ฉันทำเพื่อเธอ ทำเพื่อลูกในท้อง ที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายลงแรงใช้ความคิด
ไม่จริง
เพื่อความยิ่งใหญ่ของลูกเราในอนาคต
หม่อมฉันไม่เชื่อที่เจ้าพี่ทำทุกอย่างเจ้าพี่ทำเพื่อตัวเจ้าพี่เองเจ้าพี่มันเห็นแก่ตัว
เดี๋ยวทีนี้ ชิคอิสระเย็ดตัวเองงั้นเหรอ เธอฟังให้ดีนะ ฉันยอมเสี่ยงตาย วางแผนการ ฆ่าท่านพี่พระดอนฉันก็ทำมาแล้ว เพราะอะไรอ่ะถ้าสิ้นพระดอน
หม่อม
ฉันเป็นใหญ่ ลูกฉันก็ต้องเป็นใหญ่ด้วย
โลชินีเห็น
เออ
นี่เหรอ
แล้วครับ
เห็นแก่ตัว
หยุดก่อนไหมคะ
ฉันทำเพื่อเธอเพื่อลูกได้ยินไหม
คือเออ
เธอได้ยินไหม
หม่อมฉันทูลลาไหมคะ
ไปไหนล่ะ
อยู่ไว้ได้แล้วนาง
มาฟังก่อนดิ ฉันทำเพื่อเธอเพื่อลูกได้ยินหรือเปล่า
ต้องพอดีรู้ความจริง
ไอ้กฤษดา มึง
เฮ้ย
เสด็จพ่อ โลชินี
พระบิดาแอบฟัง รู้เรื่อง เมืองหลังทั้งหมด
เสด็จพ่อรู้แล้ว
ว่ากฤษดา โอรส มึงทรยศ ร้อนเร่ง ไม่นึกเลยว่าสายเลือดมึงจะ มาเชื่อ กันเอ
เสด็จพ่อ
ง
ดูที่ว่ากฤษดาเท้าทางในแก้ตัว
มึงฆ่าพี่มึงได้ยังไง
เมื่อพระบิดารู้เรื่องจะโกรธเคืองก็ช่าง
เป็นไปไม่ได้
ลูกอยากยิ่งใหญ่ อย่างใครเขาบ้างจึงต้องหาทางมาเบ่ง ก็เพราะความโลภขึ้นสมอง จึงทำให้น้อง ฆ่าพี่เพราะพระบิดา ไม่ดี ตัวลูกนี้ ก็จะเด่น
ปากของมึง
เพราะอยากเป็นใหญ่ ที่ยั่วยั่วบาปกรรมไม่กลัว คิดเก่ง
กฤษดา
เสด็จพ่อ
ผีหาซาตานตนใด ที่มันเข้าสิงสู่ในใจมึง คนอย่างมึงหารู้ไหม ไอ้หมาจะเกิดแต่กลับทิ้งหมาเกิด
เสด็จพ่อ หมาจะเกิดชิงหมาเกิดแล้วสร้างให้เกิดทำไม ถ้าไม่รัก ไม่เหลียวแลเลยก็ปล่อยให้ตายไปเลยสินี่เหรอรักลูกเท่ากันส่งก็บอกอยู่เมืองหน้าด่านเสียตุโลแล้ว ผู้หญิงที่ก็บอกฉันรัก สิโลชินีนัทยาเสด็จพี่ต้องคนร่างพบกับแต่งเมียก็บอกฉันไม่ได้อะไรแม้แต่นิดเดียวเสด็จพ่อฟังให้ดีนะ ถ้าไม่อยากตาย อยู่ใต้แล้วก็บอกฉันกฤษดาแต่เพียงผู้เดียวพระองค์ที่มีชีวิตรอด
กูเป็นพ่อมึง แต่ให้กูอยู่ใต้อาณัติของมึง ได้สิลูกกฤษดา ถ้าเช่นนั้น มึงรับดาบเล่มนี้ไป แล้วมาฆ่ากูให้ตายซะก่อน
กระหม่อมไม่สู้
แล้วมึงจะได้ไป
กระหม่อมไม่สู้พระบิดา
กูบอกให้จับดาบมา
กระหม่อมไม่ต้องการแบบนี้
จับดาบมา
แค่ยกกระหม่อมแค่คนเดียวก็พอแล้ว
จับดาบมา
เสด็จพ่อ
สร้างความโกรธ
ไอ้กฤษดา
ยา
ให้กับชมพูดินผู้เป็นบิดา
เสด็จพ่อยา ไอ้กระบอกไม่ อ้า
ราชครูบางกู
วเย้
ก็ไม่อยากข้องเกี่ยว
ช่วยด้วย